สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่องรัญญ่าวาไรตี้อีกแล้วนะคะค่ะวันนี้ รันมีสิ่งจะมาแนะนำสาวๆนะคะ ใครที่มาอยู่อเมริกานะคะจะรู้ว่าการที่เราไปหาหมอเนี่ยมันแพงมากๆ ถึงแม้คุณจะมีประกันแล้วนะคะ คุณก็ต้องจ่ายส่วนต่างนะบางอย่างแพงมากๆ ไปหาหมอฟันนี่แพงจริงๆเลยถอนฟันเล่มหนึ่งซี่หนึ่งเนี่ย <laughs> หลายหลายเท่าไหร่3-4 หมื่นเลยค่ะเล่มเดียวบ้านเราก็400-500นะคะทีนี้นะคะเราเป็นคนที่ดูแลฟันตัวเองมาตลอดนะคะเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องฟันตัวเองมากเลย หลายๆคนก็ มาชมรันนะคะรันเป็นคนฟันสวยฟันขาวฟันดูสวยจังเลยแล้วรันคุณรัน ดูแลยังไง รันก็จะชอบสรรหาอะไรที่มาดูแลฟันนะคะหลังจากแปรงฟัน แล้วทุกคน อย่างที่ถ้าคุณเคยไปหาหมอฟันเขาจะบอกว่าแปรงแล้วต้องใช้ไหมขัดฟันใช่ไหมไหมขัดฟันนี่มันเป็นทำให้ฟันคุณนะคะสะอาดขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะถ้าแปรงอย่างเดียวในซอกในซอยมันไปไม่ถึงแน่นอนมันจะเกิดพลักเกิด หินปูนเกิดอะไรได้เยอะแยะเลยไม่สะอาดนะคะไม่สะอาดบอกเลยถ้าแปรงอย่างเดียวต้องใช้ไหมขัดฟันทีนี้รันก็ใช้ไหมขัดฟันมานานทีนี้มาอยู่ที่นี่รันเห็นอันนี้ค่ะ วันนี้รันจะมาโชว์อันนี้ให้ดู นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เป็น floss เขาเรียกว่า water flosser นะคะ water flosser ก็คือเหมือนกับเป็น ไหมขัดฟันแบบน้ำอะไร flosser ก็เป็นไหมขัดฟันนะคะ ไหมขัดฟันแบบน้ำนี่ค่ะมันจะมีเป็นแท้งแบบนี้รันก็เติมน้ำเข้าไป นะคะแล้วอันนี้นะคะเพิ่งจะสั่งมาเมื่อวานนี้เอง มันดีตรงไหนรู้ไหมคะว่าคนเราเนี่ยจะมีต่อมทอนซิลสองข้างอยู่ตรงโคนตรงเนี้ยโคนลิ้นตรงเนี้ยนะต่อมทอนซิลธรรมชาติของคนแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นรูเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะทุกคนจะมีเป็นหลืบเป็นอะไรอยู่ตรงเนี้ยค่ะทุกคนอ้าปากก็จะเห็นว่าต่อมทอนซิลของตัวเองจะมีหลุมมีบ่อมีรูนะคะมีซอกมีหลืบแล้วเวลาเราทานอาหารนะคะมันจะเข้าไปนะคะไปติดอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้และใครที่เป็นแบบว่าต่อมทอนซิลอักเสบบ่อยๆให้สังเกตนะคะที่นี่เขาเรียกว่า tonsil stone นะคะ tonsil stone ก็เป็นนั่นเนี่ยเขาเรียกขี้ทอนซิลบ้านเราเปิดดูใน YouTube ขึ้นไปเขียนว่า tonsil stone มันจะแอบมันจะหลบมันจะติดอยู่ในต่อมทอนซิลในช่องนะคะในต่อมทอนซิลของเรา แล้วมันจะทำให้คุณมีกลิ่นปากโดยที่คุณหาสาเหตุไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งต่อมทอนซิลจะเป็นคนต่อมทอนซิลอักเสบบ่อยมากทีนี้แต่รันไม่เคยมีปัญหานั้นนะคะแต่ลูกสาวเดวิดเป็นคนที่ ต่อมทอนซิลอักเสบตลอดเลยเดี๋ยวก็หาหมอเดี๋ยวก็หาหมอเดี๋ยวก็หาหมอวันก่อนนี้เขา ไปหาหมอแล้วก็มี tonsil stone ก้อนใหญ่มากติดอยู่ข้างในแล้วก็ อักเสบเขาก็ หมอนะคะ คืออักเสบบ่อยจนเนี่ย อีกไม่นานเดือนหน้าเนี่ยเขาจะต้องไปตัดทอนซิลออกทั้งสองข้างเลย เพราะว่าอักเสบบ่อยเหลือเกิน ถ้าคุณมีสิ่งนี้โอ้โห มัน ทำความสะอาดได้เยอะเลย ถ้าคุณไม่มี ไหมขัดฟันนะคะรันสั่งมาเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้ประมาณ เกือบ$100นะคะ เอาแบบอย่างดีเลยก็บอกว่าWaterpik นี่คะเป็นแบรนด์ที่ดังและก็อยู่มานานมากที่คนเชื่อถือกันในอเมริกานะคะ ตอนแรกรันจะสั่ง แต่เป็นยี่ห้ออื่นเดวิดบอก ยี่ห้อนี้ดีที่สุดเขารู้จักยี่ห้อนี้ดีและเป็นยี่ห้อคุณภาพ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้ว ใส่น้ำเข้าไป เปลี่ยนหัวนะคะ ได้ถึง4หัวเขาจะแถมหัวมาแบบนี้ค่ะ4หัวนะคะ คนที่เป็นแบบใส่ อันนี้สำหรับพลัก อันนี้สำหรับ มันจะมีสำหรับคนที่แบบใส่ดักเหล็กดัดฟัน อันนี้นี่สำหรับอันนี้มันจะมีแปรงให้เล็กๆสำหรับเหล็กดัดฟัน นะคะ อันนี้มันก็จะมีหัวแปรงอยู่ แล้วจะมีอันเบสิกนี่2อันก็คือใส่น้ำธรรมดาแล้วก็ฉีดนะคะ และมันก็จะมีปรับระดับนะคะ ตรงนี้มันจะมีปรับระดับ high medium แล้วก็ low นะคะ เราจะเอาแรงขนาดไหน โอ้โห ใช้แล้วดีมาก อันนี้ใช้แบบ เสียบแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่มันก็จะ ไม่มีรูเสียบนะคะ มันจะมาแปะตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้ดู นี่ค่ะ แบตเตอรี่มันก็ ใช้แบตเตอรี่ใช้แบบถ่านก็มีนะคะ เราก็แปะตรงนี้ค่ะ พอแปะปุ๊บเนี่ยค่ะ มันมีที่ตรงนี้ แปะเลยมันมีแม่เหล็กดูดอยู่ตรงนี้ที่เสียบแบตเตอรี่ พอเราแปะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เสียบ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้บอกว่าเรากำลังชาร์จแบตนะคะ เห็นไหมง่ายมากเลย ถอดออกไม่ต้องมีรูเสียบด้วย ดีไหม ดีเนอะ อันนี้รันสั่งแบบ travel นะคะ มันก็จะมี ถุงนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยวเปิดถุงให้ดูมันจะมีถุงให้เราใส่สำหรับเวลาเราเดินทางนะคะ เห็นไหม มันมีถุงให้เราด้วย มีกล่องใส่หัวนะคะ หัวมันมีให้4หัวค่ะ เอ้ยมา5หัว มีหัวนี้ด้วย นี่5หัวแบบนี้นะคะ โอ้ดีมากเลย ใช้ฉีดแล้วรู้สึกโอ้โห ฉีดเข้าไปมันจะเข้าถึงซอกฟันแล้วสำหรับ เหงือกเราด้วยนะคะ ตามเหงือกตามอะไรเงี้ย ถ้าอะไรที่ติดที่มันมีพลักมีอะไร ดีมากเลยลองใช้ดูนะคะ ลองเอาไป ลองซื้อมาใช้ดู อันนี้รันแนะนำสำหรับคนที่ ชอบดูแลเรื่องสุขภาพปากและฟันนะคะ เพราะว่าเวลาคุณมีฟันมีปัญหานะคะ ไปหาหมอทีหนึ่งนี่แพงมากที่นี่ ส่วนใหญ่เห็นไหมคะฝรั่งเขาจะไปทำฟันที่เมืองไทยกันเพราะอะไร ฟันเมืองไทยมันถูกกว่านี้แบบโหเป็นหลายเท่าเลยค่ะ ถูกมากที่นี่นะคะ โอ้โห แพงมากเลยค่ะ เกี่ยวกับฟันเนี่ย เพราะฉะนั้นดูแลฟันคุณให้ดีๆนะคะมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ทุกอย่างมันแพงไปหมดเลย <laughs> นี่แหละค่ะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำนะคะ สิ่งดีๆ ลองไปซื้อกันมาถ้าใครมีปัญหา หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรถามรันได้ อันนี้เราไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ มาบอกกันเฉยๆ มาบอก แนะนำกันเฉยๆนะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานรันเห็นว่ามันดี นี่ค่ะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะคะ แล้วเวลาจะถอดออกก็กดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ ก็ดึงออก ดัน มันจะดังแป๊กนะคะ นี่ไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาใช้ก็กดตรงนี้ นะคะ น้ำมันก็จะพุ่งออกมาจะเอาแรงมีหลาย3ระดับนะคะ โอ้ดีมากเลย เวลาใช้นะคะเขาจะมีวิธีใช้บอก สวยด้วย สี rose gold มีสีดำ สีขาว สีเทา มีหลายสีนะคะ มีสีน้ำเงินด้วย อ่ะ อันนี้รันชอบสี สีประมาณ ชมพูชมพู rose gold แบบนี้ชอบมากเลย โอเคค่ะ วันนี้ทุกคน วันนี้เราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ